แก๊งซุยชื่อแก๊งก็ซุยเหรอเฮ้ยจากัวไม่ทักทายกันเลยวะ
คนอื่นไปเล่นกับลุงหมดแต่เนิร์ดไปเล่นแก๊งซุยงงจัด
เอ้ยเดี๋ยวนี้จากัว
ใช่เหรอไอ้เนิร์ดไปแก๊งซุยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้กลัวไม่ทักทายกันเลยวะเดี๋ยว
ยังไม่ได้เข้าเลยครับพูดไปเรื่อย
ก็ดีนะ
ทางแล้วครับพี่เมื่อกี้
อ่าได้ดิ
จะไปแก๊งซุยเหรอเพื่อนโอ้โหไว้ก่อน
แก๊งชื่ออะไรแก๊งซุยเหรอแก๊งเนิร์ด
แก๊งมิสเตอร์ครับลุง
อะไรครับพี่ชาย
แก๊งชื่ออะไรน้อง
ไม่ใช่ผมยังไม่ได้เข้าแก๊งไหนเลยผมเพิ่งออกแก๊งกันมา
เอ้ยสุวัสด์ถ่ายถ่ายรูปให้พี่หน่อยดิพี่ได้นั่งกับดารา
ไหนไหนไหนพี่
เออใช่
พี่จอดรถดิพี่จอดรถดิ
ถ่ายดีนะถ่ายดีนะพี่ขอพี่ขอเท่ๆนะ
ได้ได้
พี่ฝากถ่ายนะพี่เพราะว่าพี่ได้นั่งกับดารา TikTok
ขอโทษที่ผม
น้อยเห็นพี่ด้วยนะพี่จะได้เบื่อมีคนมาจ้าง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นั่งดีๆให้
ได้ครับพี่ยิ้มหน่อยครับพี่
เอาไปเอาไปเอาไป
ไหนพี่พร้อมแล้วครับ
เฮ้ยหัวเสือมึงตลกปะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ผมขอโทษครับ
อุ้ยเอาพัดสวยนะ
เฮ้ยเปิดประตูดิพัดน้อง
อ๋อได้ครับพี่
เอ็งไม่เอาพี่เวทเลยเดี๋ยวนี้ได้ข่าว
อ่ะเอาครับพี่
ไปเป็นเด็กช่างเหรอน้อง
ใช่ครับพี่
เปิดเปิดประตูได้ปะคันนี้เปิดประตูได้ปะ
ติดบิน
เปิดได้
ได้ครับผมเปิดให้ครับ
ไม่เปิดเปิดแบบเปิดแบบไม่ต้องลงได้ปะเปิดประตู
ขึ้นที่นั่งคนขับดิ
โอเคเปิดดิเปิดดิไอ้หัวเสือมึงยังไงเนี่ยไม่เอาพี่เวทแล้วเหรอ
ฮะไม่ใช่ครับข่าวไอ้นี่ครับข่าว
เอ้ยอันนี้กูเป็นอะไรเนี่ย
รถบัสครับพี่
อ่าเนี่ยเปิดละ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 
เฮ้ยถ่ายอะไรยังไม่เห็นเลย
เออพัดไหนอ่ะ
ทวิตผมติดบินครับพี่
โอ้น้องไม่เก็บไว้ในอัลบั้มหมดได้ปะ
ได้ครับได้ครับพี่
เอ้ยเอายังอ่ะถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วพี่ผมจำไม่ลืมเลยแล้วอัลบั้มเนี่ย
เอ้ยเอ็งได้ข่าวไป
น้องแอดดอปให้พี่น่ะ
เฮ้ยจุงไอ้จุงเพลงกูอ่ะจุง
เดี๋ยว
ส่งไปแล้วพี่ส่งไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเราลั่นสักสาม อี พี นะน้องโอเคปะ
จับแล้วพี่ได้ครับ
เอาแนวที่แนวที่เนี่ยแนวที่กำลังฮิตๆเนี่ยน้องง่ายๆเองถนัดอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเท่านั้นนะ
ใช่ครับอันนี้กำลัง
พี่อยากไปนี่หว่าสตูไปปะกรุงเทพอะ
ได้ครับพี่
หาสตู
ว่างอยู่
เอาปะ
ได้พี่ได้
ใกล้ๆไปสตูดีกว่าอยากลอง feel นั้นปะ
ได้พี่ให้ให้ผมทักหาพี่นายให้ไหมล่ะพี่
เออเขามีเขาเขามีที่ดีนะมีที่ดี
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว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 
ได้ได้ได้
พายไฮจงไฮแจ็คขึ้นมาเวลากรุงเทพอ่ะอุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยกระดาษเหรอ
จะแวะดูป่ะครับพี่
เอ้ยเอาหน่อยนะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนะพอแล้วพอแล้วกลับกลับกลับพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเอาไปข้างในได้ไปข้างในมันยืนเฝ้ากันเหรอเอางี้เอางี้เอางี้กูชื่อแกงซุยไว้ได้หมดได้หมดของตรง
โดนนะโดนนะ
แกงใหญ่เหรอ
ซุยอ่ะซุยโดน
แกงใหญ่เหรอ
แก๊งเมื่อกี้เหรอครับพี่
ใช่
แก๊งใหญ่แก๊งโต
ผมว่าเฉยๆนะครับพี่
เฮ้ยไม่มีใครเก่งเท่านี้นะตอนนี้ใส่เสื้อตัดอ้อยอะแล้วก็อะไรนะรองเท้า Converse Converse
ผมเพิ่งซื้อ Converse มานี่แต่ใส่ไม่เท่เลยผมจะขายทิ้งนะครับ
เองมีกล้ามยังตอนนี้
ฮะมีแล้วครับพี่หน้าท้องหกรูแล้ว
เออหกรูคืออะไรวะ
เอ้ยหก
โดนแทงในปากดี
เนิร์ดเนิร์ดไอ้มอสจะร้องเนิร์ดเนิร์ดไอ้มอสจะร้อง
มันจะลองแล้วว่ะ
เอ้ยอำลาหน่อยดีว่า
มันเป็นไร
ไปเลยไปเลยเปิดเพลงร้องไปกับฟ้าเลยร้องไปกับฟ้า
พี่ออนขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
เจน้องเจ
พี่แทงเองมอสเองมา
โอ้โหคนเยอะ
ขอบคุณที่ผ่านมาเว้ยน้องชาย
ครับพี่พี่เนยขอบคุณครับพี่
สนุกมาก
ให้ให้พัดแทงดีกว่า
โกงอันนี้เขาอำลากันเหรอ
โกงเลย
ใช่ครับมอสจะไปเป็น
พี่เห็นมรสุมไหมยืนรอผมอยู่แล้ว
ไอ้แฟงไม่ถอดเสื้อโดนปรับนะ
ทำอะไรพี่พี่ทำอะไร
อ่ะใช่เอาพี่
ชีวิตวัยเกษียณคนเราอะ
ทำอะไรพี่
ไปยังนี่แฟง
เออยังไม่ดู
หลุดอยู่เรื่อย
ทำอะไรอะ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่กูบอกเนี่ยกูทำให้ดูมึงจะถามว่าทำอะไร
ผมเห็นพี่ยกมือสองข้างนะพี่
ทำอะไรพี่
เออ
กาแฟมันช่วยอะไรอ่ะพี่
แล้วน้องน้องบงอะน้องบงไปไหนอะน้องบง
น้องน้องเป๊ะอ่ะน้องเป๊ะอ่ะน้องเป๊ะโก้อ่ะไปไหนใช่
น้อง น้องเปโก
ใช่ครับพี่
โอ้ยไอ้เฮียก็อยู่ไอชิโร่ปะ
ไม่สิ้นเดือนยังไงเนี่ยพี่มีนัดไหมเราอะมีปะ
ก็บอกว่าไปตรวจสุขภาพ เดือนเนี้ย แย่ต้องไปนอนโรงพยาบาล
แล้วแต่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 
เจอน้อง
จริงๆอันนี้จริง
แล้วแต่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 
ครับพี่ไม่เป็นไร
ครับน้องชาย
จริง
เดี๋ยว
แล้วแต่
ๆแล้วแต่เฮียจริงๆกูอยากไปจะตาย
ดักรออยู่รออยู่
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เออว่ะมาได้อำลาคนเลยเอา
ฮัลโหลลุงไอมอนนี่ต้องจบโลก
ไม่ต้องจบหรอกตัดจะเป็นปีเดียวไอ้เหี้ย หิวเหรอ
เปล่าไม่ก็ถาม
กลับมาแจ็คเลยกลับมาแจ็คเลยแจ็คกับแจ็คจบโลกก่อนป่ะ
เพิ่งโดนไปหนึ่งครับลุงที่นู่น
โดนไปแล้วเหรอ
ใช่มีคนโดนไปแล้วคนในแบงค์โดนคนในกูโดนไปแล้วคน มีสาวครับมีสาวเลยโดนครับ
ยังไม่เปิด
อ๋อเหรอ งั้นมึงก็ต้องเอาไอ้เหี้ยเนิร์ดก่อนเลยตอนนี้
อ้าวเนิร์ดน้อง
อ่ะอ่ะ
อ้าวเนิร์ด
มีมีมีตัวมีเลยอันเนี้ยตัวมีเลย
โอ้
ใช่
กล้าพูดเออ
โชคดีนะครับมอสอย่า
ครับ
มอสมอสเดี๋ยวร้องมอสมอสอย่าเบรกมอส
ห้ามห้ามโกงนะครับ
อยู่ทุกคนเลยยกยกเว้นเพื่อนผมเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
พี่ก็ต่อสายดิ
เอาลุงโดนไปห้าหนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนก่อนที่จะมาหาลุงเนี่ยโดนไปห้าหนึ่งครับใช่
ใครทำหัวไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยว่างสองไปเลยไอ้ดับ
ไม่ได้ บอกเลยไปเลยเนี่ยไปดิไป
เอาพวกกูไปแพ้ไอ้เหี้ยพวกกูสองคนไม่ได้เปลี่ยนเกมเหี้ยอะไรขนาดนั้นเอากูไปแพ้ไอ้สัส เพิ่งตัวเองเพิ่งโดนมาห้าหนึ่งแล้วพวกกูไปอีกสองคนน่าจะเป็นห้าศูนย์ตอนเนี้ย
พักแล้วนะ
แพ้ให้รู้จัก
พวกกูกูกูไอ้ตีเพิ่งโดนมานะเว้ยห้าศูนย์
มอสฝึกกับหยิบไปก็ได้
โดนดีจีมา
มันบอกมัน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 ไม่มันโดนโดนโดนซุยมามันบอกว่าไอ้เหี้ยสามสิบจะมาสู้อายุสิบเจ็ดทุยระยะ
เฮ้ยสมัครเข้าไป
ไม่เชื่อหรอกไอ้พัด
ไอ้เหี้ยแก่อย่างนี้แล้วไอ้เหี้ยควรเลี้ยงลูกอยู่บ้านว่ะโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยดูอะ
ไม่แล้วแก๊งพวกนั้นเพิ่งเพิ่งขึ้นวันเดียวได้นะแล้วกูก็แพ้อะมันรับสวัสดิการใช่ป่ะแล้วมันก็ตีกูเลย
สวัสดิการคือได้ครบเลยเหรอครับลุงที่นี่
ใช่สวัสดิการมันได้ครบเลย
โอ้
มันมันไม่ได้ครบหรอกมันได้ไม้ tier สองมั้ง
อ๋อ
คือไม้มันมีมีสี่ tier ไง
มอสมอสฟังเพลงนี้เพื่อน
ก็มีปืนมีแล้วเหรอครับลุงที่นี่
บอกลายมอส
ใช่ปืนเลเวลดึกไงแต่ว่า
อ๋อ
พวกกูใช้ปืนเลเวลสี่แต่ว่าพวกมันเล่นแผน street เนี่ยมันเล่นอุโมงค์เล่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันใช้ปืนได้น้อยอ่ะ
ที่หนึ่ง
แล้วต้องใส่ชุดทหารไปเลยป่ะ
งั้นผมว่าถ้าถ้างั้นถ้าถ้าสมมติว่าเราไปเราไปกับพวกเล่นในพวก เอ็กซ์ ดี ใช่ไหมเราก็เชิญพวกเราก็ชวนกันทั้งสามเมืองนะครับแข่งกัน
ได้นะๆได้อยู่นะ
แข่งกันขำๆช่วยกัน
เมืองไหนอ่ะ
ก็มีก็มีก็เดี๋ยวรอคุย เอ็กซ์ ดี เล่น เอ็กซ์ ดี เสร็จได้เหรอก็คุยรายละเอียดกันได้ครับลุง
อ่าได้
เนี่ยพี่
ตัวไอ้ขาตาไง
แฟนในดัตพี่แฟนดัต
สตาร์ได้ไหมครับสตาร์
เออสตาร์ไง
เฮ้ยไอ้ยะ
ได้ครับได้ได้
แล้วแล้วเพื่อนผมไปไหนนะพี่
พี่ตีฟันเลย
เป็นไปธุระดิ
มึงเล่นพ่อแม่ลูกเลย
เก็บให้กูแก้วหนึ่งดิ
ก็ต้องมีบ้าง
ไปไม่ได้ซื้อ
เอาไอ้เหี้ยมันก็ดูชุด
เอาอะไรพี่เอา
สี่สัตว์ชุดเดียวกันมึงก็จ่ายให้กูก่อนดิ
ไม่ได้ ไม่ได้
เข้ามาได้ไง
เท่าไหร่
เขาห้ามแจกสี่พัน
เลขอะไร
เลขห้าสองสองของซื้อของขาย thank you ลูกทบสองลูกอีสาน
ไปเรื่อยแล้วพี่ตีเนี่ยยุงเนี่ย
ดูดิมึงดูดิชีวิตบ้านปลายกูอะ
ไม่เคย
ไม่ใช่แล้วคนใหญ่
ไม่ คิดว่าพี่
คนใหญ่คนโตไม่ใช่แล้ว
ปกติไปจ้างเขาเปิดร้านกาแฟเดี๋ยวนี้มาเปิดเองละ
รออะไรเปิดเองแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้ว
เรียกลูกค้าวันวันๆไอ้เหี้ย
ขอบขอบคุณนะพี่
เก็บร้านแก่งำเหงือกก้มก้มเงยเงยปวดหลัง
ถึงต้องตรวจสุขภาพนี่ใช่ไหม
อย่างนั้นน่ะ
ทุกอย่างครับพี่
ใช่เราอะไรอะ
ครับแบบ
เอางี้พี่ตีเดี๋ยวทำนี่ปะคอนเทนต์ในนี่ปะที่พี่ที่พี่ชอบทำอะเอาไหมผมจะไปเปิดบ้าน
ได้
ต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวอยู่ด้วยกันสักเจ็ดวันแล้วไหมเริ่มต้น
เอาดิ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 
เอาป่ะ เอาป่ะเอาป่ะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเอาจุกไปด้วยเดี๋ยวเอาจุกไปด้วย
จริงนะ เอาจริงนะเออเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญมาลืมอ่ะ
ไปด้วย ได้มีใครบ้าง
ปตะกร้าด้วยปตะกร้าด้วย
แขกรับเชิญมีใครบ้างแขกรับเชิญมีใครบ้าง
ปตะกร้าด้วย
เอาแขกรับเชิญมีใครบ้าง
พวกอ่าพี่เอิญวัดใหญ่หลังมนคร แอล โอ รถ
โอ้โหไอ้สัตว์
พวก
เหี้ย
รุ่นใหญ่
ใครเชิญเนี่ยใครเชิญเชิญใครนะนักบาสนักบอลศิลปินดาราเราเชิญใครเราเชิญใคร
เก่งไรพาง เก่งไรพางอะไรอะยังยังเจเฮ้ยเอามาทำไมอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ชิบหายเนี่ยมาไอ้เหี้ยของในบ้านหายอีก
เอาผมไม่เกี่ยวแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วผมไม่ยุ่งนะผมไม่ยุ่งนะผมไม่เกี่ยวนะ
โดนเพลงนี้ติดกูละโดนละ จะเสือกเก็บกูแต่
อันนี้คืออุ้มเหรอครับลุง
เก็บกด
ฮะ
อันนี้คือเขาอุ้มเหรอครับมีอุ้มด้วยมีไฟตรงด้วย
มีใครจะซื้อไหมครับชานมนั่งกันเต็มเลย
คือถ้าเลือกไม่ได้ก็ใส่ส่งไง
อ๋อ
ไอ้สัตว์
คือมันถ้าตรงเราใส่ก็ก็อุ้ม
ไม่ใส่ฟรีไปหมดเลยพี่ติ
นี่สายฟรีทั้งนั้นเลย
วันนี้ก็
พี่แก้วเท่าไหร่แก้วเท่าไหร่พี่
สองพันสามพันสี่พันนะผม
เอาเอามาสองแก้วครับพี่ชาย L
เอาอะไร L สองแก้วโอเคครับห้าสองสอง
ซื้อนะเมกาแฟทำจากฟันพี่ตี๋มึงเอาจริงอ่ะ
ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ครับ
ไม่อันนี้ชานมพี่อันนี้ชานม
ติปนะพี่อันนี้ติปนะ
อันนี้ไป
ห้าหกครับห้าหกครับห้าหกครับ
ที่นู่น ที่นู่นสาวเพียบเลยนะ
พี่ติน้องจะไปแล้วขอฟรีได้ไหมพี่
แบบไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กนะพี่แบบไปที่พี่คุยรู้เรื่องอะ
เออเออเอาดีเอาดีไปดิไปดิไปเลยปะ
ถามถามเจ๊
มีไปดิอยู่แล้วนี่
เต็มตัวครับ
ไปไหมพี่พี่พี่ตีไปไหมครับพี่
พี่ติน้องจะไปแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับน้องชาย
เฮ้ยไหนครับคนไหนครับเสียงคุณคนไหน
ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่โอ
ครับพี่อยู่นู่นนะพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
น้องชาย
แป๊บนึงนะ
ไหนอะคนไหนอะ
เลขอะไรครับ
เนี่ยหัวขาวพี่
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องชายคิดถึงจังเลย
หลังจากกอดวันนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลยนะครับพี่
แปดครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
อยากจะกอดเธออีกสักครั้ง
ฮัลโหลครับร้านนี้มีอะไรหน้าแดกบ้าง
อยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม
เอาพี่หายไปไหนมา
พูดแดกเหรอ
พักผ่อนครับ
พี่เลขอะไรนะ
แดกเหรอ
โอเค
ห้าสองสอง
กลับมาแล้ว
บาทนะครับ
ดีเลยครับพี่ ฝากดูแลลุงกับพี่ตี
แฟนไอ้ดัตอะแฟน
อยู่ปะ
ไปครับเลยอยู่แก๊งกู
อ้าว
หมื่นแปดแล้ว
คนที่อยู่แก๊งกูเขาเพิ่งกระทืบกูมาไอ้สัตว์
ครับ
นี่แหละที่กูโดนห้าศูนย์เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหครับ
ฟรีไหมพี่ฟรีไหม
เฮ้ยเจสนายยังเล่นอยู่บ่อ่ะ
ไม่ได้เล่นแล้วครับพี่
ให้โอกาสวิ่งกลับมา
พี่ก็ไม่เล่นละ
พี่พี่หนูโอนตังค์ผิดเอามาคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าผมจะไปไปไปนอนแล้วลุง
โอเค มีอะไรมึงเรียกได้
ได้เลยครับขอบคุณครับลุง
ตามได้ โอเค
นะครับพี่เจ๊เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องนั่งเครื่องบินไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวนั่งนั่งเอาผ่านไปหนามบินก็ได้ครับเดี๋ยวผมตีตั๋วกลับ
เก็บไว้ครับ
โอเค
เอ้ยเอ้ยไอ้หัวเสือส่งพี่หน่อยได้ปะน้อง
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ชาย
ไปพี่ตี
พี่พี่ขายไปหรอ
ไว้ไปส่งพี่แจ็คเข้า
ปลดล็อกหน่อยพี่ปลดล็อก
พี่ตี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 
ไอ้แจ็คเจอกันที่นู่นเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
ได้ครับพี่ชาย
เจอกันมีอะไรเรียกได้
ได้ครับลุงลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับพี่โอมสวัสดีครับพี่โอมสวัสดีครับ
พี่ตีสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
เจ๊ไปแล้วพี่เจ๊ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับพี่
เดี๋ยวนั่งรถไฟก็ได้น้องส่งพี่ถ่ายรถไฟก็ได้น้องพี่ไม่มีตังค์กลับแล้วว่ะพี่เช่า
เจอกัน
private มาเยอะเกินว่ะน้องชาย
ได้ครับพี่เอาเครื่องบินหรือรถไฟครับผมจัดให้ได้
เดี๋ยวเองขับรถไปส่งพี่ได้ป่ะที่ไทม์อ่ะ
ได้ได้ครับพี่
นี่มีตังค์กลับแล้วน้องนั่งนั่งตัวพี่เหลือร้อยเดียวเนี่ย
ผมป่าเลยผมมีเยอะเดี๋ยวผมจ่ายให้
ครับผมเอางี้เดี๋ยวพี่ขอ Converse เองคู่นะ
ได้ครับพี่แต่ผมใส่สีซื้อผมซื้อ
อันนี้คืออะไรนี่ซ้ายมือคืออะไรวะกระดาษอีกแล้วเหรอ
สีแดงมานะ คืออะไรครับพี่กระดาษครับพี่ก็อันนี้กระดาษอันนี้ของอาติ
ไม่ใช่บ้านเหรอไม่ใช่บ้านเหรอเหมือนบ้านเลยเหมือนบ้านแก๊งเลยวะ
เป็นกระดาษครับอันนี้แข่งกันมาแล้วเขาได้ครับ
อืมเอาเรื่องเอ้ยเองขำอะไรน้อง
อ้าวเปล่าครับพี่ขอโทษครับ
เองดูมีปัญหาพี่นะช่วงเนี้ยเอง
อ่ะอ๋อไม่มีครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเองนวดไหลพี่ได้ปะก่อนลงอะ
อ่าได้ครับพี่ได้ครับ
เอ้ยพัด
ว่าไงพี่
ว่างมาช่วงนี้ว่างมา
ว่างครับพี่
ทำอะไรอยู่ลุงปะ
อยู่กับลุงนะครับอยู่กับพี่ออนเนี่ยอยู่กับพี่เวทพี่ออนอะไรเป็นวันๆนะครับ
เออขาดขาดสล็อตพอดีเลยน้อง
อะไรนะครับพี่
ขาดหนึ่งพอดีเลย
ขาดหนึ่งขาดสอง
ได้หมดครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เธอส่งสารมานะเอาเอาเธอไปกับเราใช่ไหม
กลับด้วยดิ
ไม่ได้กลับด้วยเหรอ
สวัสดีครับพี่เจอกันครับพี่ทุกคน
เจอกันครับ
เจอครับน้องชายขอบคุณมากครับ
เจอกันครับน้องชาย
เจอครับเจอครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ
หัวเสือหัวเสือ
หัวเสือ
หัวเสือชิงแลนด์
เจอครับน้องชายเจอครับ
เจอกันครับพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
มีมีส้มกับพวกอะไรให้พี่เอากลับไปใต้ปะ
อ๋อมีครับได้ครับ
มีเงาะ
มีเนื้อครับมีเนื้อ
เอ้ยพี่ไม่กินเนื้อเดี๋ยวพี่ช่วงนี้พี่ไม่กินเนื้อ
โอเคครับ
เออเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับพี่
เจอกันน้องเจอกัน
ครับผม
เจอกันครับ
Sauce.